สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับมาเกี่ยวข้าวนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ อากาศดีมาก เย็นสบายครับผม ตอนนี้อยู่ในร่มอยู่นะครับ ก็เกี่ยวข้าวเจ้านะครับ บรรยากาศดีมากครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆ นะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศไปก่อนนะครับ ข้าวกำลังงาม คลิปก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ